มช.นี่ เปิดเมื่อวันที่ 18 มิถุนา 2507 แล้วผมก็จบ ปริญญาจากจุฬาลงกรณ์จังหวะความพอดีไงผมจบปี 07 มช.เปิดปี 07 ผมจบเดือนมีนาเดือนเมษาก็สมัครเข้ามาเป็นอาจารย์แล้วก็มิถุนาวันที่ 9 นั่งรถไฟมาเชียงใหม่ ก็วันที่ 18 มิถุนาก็เปิดเรียนรุ่น 07 รุ่นแรกเลยเพราะนั้น pioneer ทั้งสองฝ่ายทั้งนักศึกษาและทั้งอาจารย์
อ๋อ ครับ
เพิ่งจบใหม่นะฮะเพราะนั้นก็มีความผูกพันกับ อะไรที่ครั้งแรกเราได้ทำงาน แล้วเราได้คุ้นเคยกับนักศึกษา ผมบังเอิญโชคดีก็คือนักศึกษาเชิญขึ้นเวทีบ่อย และเวทีนั้นไอ้บ้านผมอยู่หลังมช.อยู่หลังคณะสังคมนะทีนี้มีนักศึกษาพวกเขา
อ๋อ
จัดกิจกรรมแล้วเขาก็ออกทาง ตลกนะช่วงนั้นผมใส่แว่นเขาก็ขึ้นไปบนเวทีของขั้นใต้ตึกคณะสังคมเนี่ยนะใส่แว่นถอดแว่นผมก็ อยู่แถวนี้แหละอะไรต่างๆเขาล้อเลียน
อ๋อมีการอ๋อ
ก่อนคณะสังคมจะเปิดห้องสมุดข้างล่างนี่นะ
ครับ
มันเป็นที่โล่งเลย มันก็เลยเป็นที่มาของการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วผมอาจารย์สวัสดิ์บันเทิงสุขแล้วก็มีหลายคน ตามหลังมาเนี่ยอาจารย์อนันต์อะไรต่างๆพวกนี้เขา ก็มีเวทีให้แสดงความคิดเห็น
อาจารย์มาสอนปี 19 เนี่ยที่ป.ตรีรุ่นแรกเลยก็คือรุ่นอาจารย์ยศรุ่น 17 ใช่ไหมอาจารย์ยศตอนนั้นอยู่ปี
ครับ
3 แก
ครับ
17 อาจารย์สอน 19 แกก็ปีขึ้นปี 3 ปี
ครับครับ
19 เนี่ยมันมีปัญหาไงเพราะว่าอาจารย์สอนไปได้พอถึงจะสอบเนี่ยเดือน ตุลามันก็เกิด 6 ตุลาขึ้นมา 19 โอ้โห วุ่นกันเลยเพราะนักศึกษาของเราเนี่ยโดยเฉพาะภาคเราเลยเนี่ยนะครับยกเว้นอาจารย์ยศเนี่ยเข้าป่ากระบฏ นักศึกษาเรานี่จะก็มีคนเก่งนะหมายความมีคนเก่งแต่มันน้อยไงมันน้อยมาก อย่างอาจารย์วสันต์อาจารย์รังสรรค์นี่ก็เรียกว่าที่หนึ่งก็เขาเรียนเก่งมาก แล้วเขาแบบเขาฟังอาจารย์แล้วเขาเข้าใจว่าเป็นยังไงแล้วเวลาเขาเขียนเนี่ยอาจารย์ก็จะดูแล้วว่าไอ้นี่มันยังไงวะมันจำมาหรือมันเขียนเองท่านนักศึกษาที่เขียนแล้วคล้ายๆกับจำมาพูดอย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะให้คะแนนแบบระดับ B อย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเผื่อใครที่นี่มีอะไรเป็นของตนเองอะไรนิดหน่อยนี่อาจารย์ก็จะให้ A ถ้ามันแบบไม่ได้อย่างนั้นก็เป็น C เป็น D เป็นอย่างนี้มาตรฐาน
คือปีแรกที่ผมเข้ามาในปี 2524 เนี่ยนะ
ครับ
แต่ตอนนั้นน่ะมันมีเงื่อนไขหลายอย่าง ก็คือมันไม่มีเทคโนโลยีอะไรต่างๆ เหมือนกับสมัยนี้ แล้วตอนนั้นผมอายุ 24 อ่ะ นักศึกษาผมรุ่นแรกๆก็มีนายคมนายป๊อป นายอะไรพวกนั้นน่ะ ซึ่งเขาอายุพอๆกับผมนั่นแหละ ผม 24 เขา 22 21 อะไรเงี้ย
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
ครับ
ไอ้อันนี้คือตัวแปรตัวหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างผมกับนักศึกษาน่ะมันค่อนข้างจะดี
ครับ
เพราะบางทีเขามีปัญหาเขาไม่กล้าไปถามอาจารย์ผู้สูงอายุ ที่อายุเยอะๆเขา
อ๋อ ครับ
ก็มาหาผมเนี่ยแหละ หาไปหามาบางทีลามไปถึงตอนเย็นนู่น ไปร้านนู่นร้านนี้อะไรก็ว่ากันไป
อ๋อคือไปด้วยกันเลยเหรอ
และ แล้วเวลา สนุกสนานกันเนี่ยนะ ตอนนี้จากอาจารย์มันกลายเป็นพี่ละเฮ้ยพี่ <laughs> ผมก็ไม่ว่ามันก็สนุกอ่ะ
ครับครับ
ก็เป็นความสนิทสนมที่ค่อนข้างจะ
ครับ
แน่นแฟ้นกับนักศึกษา
ผมคิดว่า ด้วยอาจารย์เปิ้นเฮียนกันมาสดใหม่ๆเนาะ เข้าใจนะอาจารย์ ผมได้เฮียนอาจารย์ไทพีทีพีก็ได้เฮียนกับเปิ้น โอ้ไทพีมานี่แบบสูบบุหรี่ปุ้ยๆเลย อาจารย์ผมที่เฮียนหนังสือกันนะรุ่นใหม่ๆแต่สูบบุหรี่ในห้องนะ สูบบุหรี่ในห้องเลยครับเดินเข้ามาเนี่ยใส่มินิสเกิร์ตอาจารย์แล้วนั่งนี่นะแบบเปิ้นยืนเปิ้นนั่งเก้าอี้เปิ้นนั่งบนโต๊ะเลยนะ สูบบุหรี่ปุ๋ยเลยอ่ะ มีบาร์ที่แอลแบบดังๆอย่างเหมือนวอร์มอัพสมัยนี้แต่ก่อนมาอยู่แถวแรมปริ้นเนี่ยนะก็โอ้วงดังๆมาเล่นนั้นน่ะเปิ้นก็ไปแอลกันเขาก็ไปเจอเปิ้น เขายังงงโหเขาเจออาจารย์เราในนี่เนี่ยม่วนขนาดอ่ะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยนักศึกษาจะเป็นผู้ใหญ่เนาะมีความเป็นผู้ใหญ่สูงแล้วก็พูดง่ายๆเป็นวัยรุ่นที่กำลังเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหม
ครับ
เพราะนั้นก็มันก็หลุดออกจากบ้านหรืออะไรมาละก็เรื่อง กินเหล้าก็เป็นวัฒนธรรมอันนึงแหละใช่ไหมที่ยืนยันความเป็นผู้ใหญ่หรืออะไรหรือว่าเป็นเรื่องเพื่อนฝูงเรื่องอะไรก็ว่าไป
ครับ
ซุ้มนี้ไว้ทำอะไรก็ถ้าตอนกลางวันมันก็เอานั่งสุมหัวแซวอะไรกันไป ดูสาวเดินดูอะไรหรือว่านั่งคุยกันใช่ไหม
ครับ
เป็นซุ้มเป็นที่รวมศูนย์โอเคแหละเป็นที่นั่งพักแล้วก็ไปนั่งเรียนไปเดินไปเรียนอะไรกัน แต่ส่วนแล้วซุ้มมักจะมีสีสันมากก็คือช่วงเย็นๆถ้าพูดง่ายมันไม่มีที่ที่จะไปทำอะไรที่ไหนมากก็ที่ที่ดีที่สุดแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวเป็นเพื่อนก็ อยู่ซุ้มนั่งอะไรกันอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ วันนี้อาจจะเป็นวันเกิดคนนั้นวันนั้นหาเรื่องกินกันอะไรก็ว่าไปก็ทำอย่างนั้นแล้วก็ แชร์กันแล้วก็สนิทสนมแต่ก็แน่นอนไม่ใช่ทั้งรุ่นก็คือมันจะเป็นกลุ่มๆเนาะ ก็น่าจะมีบางวันที่กินกันเยอะมากจนถึงเช้าอะไรเงี้ยนะมั้ง แล้วอาจารย์ ซึ่งเมื่อก่อนอาจารย์จะมีอาจารย์สวิตก็จะเนี่ยที่บอกตะเกียว่าบ้านพักอยู่แถวนี้ หรืออาจารย์อาจจะมาเช้าเลย อาจารย์เห็นอาจารย์ก็คงเดินมาดูอะไรเงี้ยบางทีอาจารย์ก็อาจจะ ต้องเอาเท้าเขี่ยๆตื่นได้แล้วหรืออะไร <laughs> แล้วก็ไล่เก็บขวดอะไรเงี้ย
กลุ่มผู้ชายก็จะมีกิจกรรมที่ทำกันประจำก็คือการเตะบอลที่ซุ้ม ปกติแล้วรุ่นพี่เขาจะบอกว่าซุ้มเราเนี่ยตอนแรกก็อยู่ข้างหน้านะเป็นซุ้มมะม่วงซุ้มต้นมะม่วงที่อยู่ตรงข้างหน้าหอสมุด ใช่ไหมแล้วค่อยย้ายไปข้างหลังตรงข้างล่างสนามบาสละซึ่งพวกผมไม่ทันหรอกแล้วรุ่นพี่ก็บอกว่าโอ้สมัยแต่ก่อนนี่แบบกินเหล้ากันที่ซุ้มได้รุ่นพี่เขาแบบห้ามไว้ก่อนว่าเฮ้ยสมัยนี้มันกินไม่ได้นะมึงแต่มันก็คงเป็นกฎที่มันเพิ่มเข้ามาเนาะนอกจากกีฬาก็คือหลังจากเตะบอลเสร็จเราก็ รุ่นพี่ก็จะไป กินสักหน่อยไหม <laughs> รุ่นพี่เขาก็จะพาไปกินแบบดื่มนิดหน่อยน้ำเก๊กฮวย
แต่ก่อนสมัยก่อนนี่เราชอบ นั่งดื่มกันนั่งอู้กัน แล้วก็ คือมันจะต้องมีเทียนใช่ไหม จุดเทียนสองคนไอ้วินเนาะประวินนอแก้วอ่ะ4404184เปล่าวะ สองคนแบบมีตังค์อ่ะหอมตังค์กันได้แบบ เครื่องดื่มสักครึ่งขวด
มันคือเครื่องดื่มอะไรอย่าง
เหล้าขาว <laughs> มันถูกดีเราสมัยแต่ก่อนตังค์ไม่ได้นักศึกษาหรอโอ้ ซื้อเทียนเหีย5 บาท10 บาทเอาเทียนมาจุดล่อแมงเม่า <laughs> ไขขี่รถเครื่องไก่ไปไก่มาหันก็แบบเฮ้ยมีคนอยู่ซุ้มเขาอยู่ปีหนึ่งรุ่นพี่เข้ามาเขาก็สอยเลย สอยเงินไปซื้อลงซื้อเหล้าอะไรกันเขาหมู่43คณะงานโดนจำได้ไอ้เล็กหรือไอ้เดชเนี่ยสักคนเนี่ย
อ๋อแขกแขกอันนี้จำได้กะแขกจำได้อยู่ เจ้าเขาจะมานั่นลงเจ้ามายื้อพอเราจำตอนนั้นเมาละเมาแล้วเราแค่ถ้าเข้าเวรห้องนะเมื่อคืนนะถ้าเข้าเวรพวกไปยื้อพอละ เราเนี่ยกันอ่ะอ๋ออันลุงอึ้งนึงเขาหูจักหรอเนี่ยอ้าวนั่นนั่นนั่น อันน้อยยังอ่ะเดี๋ยวเขาจะจวนแล้วหรออ่ะลุงลุงสักน้อยหน่อยเอา อ่ะ นี่
คณะสังคมตอนนั้น Soc Anp ก็เป็น1ใน5 major 5 major ยังอยู่ครบยุคนั้นจะเป็นยุคประวัติศาสตร์เลยก็คือจะมีกีฬา5 major แล้วกีฬาไฮไลท์ก็แน่นอนก็คือฟุตบอลเพราะนั้นฟุตบอล5 major นี่ก็จะเป็นอะไรที่ Soc Anp เนี่ยอย่างที่รู้กัน อย่างรุ่นจานนี่ มีอยู่40กว่าคนเนี่ยหรือ50กว่าคนเนี่ยผู้ชายมี10คนอะไรเงี้ยไม่ครบทีมฟุตบอลอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาเล่นในระดับ major เนี่ย Soc Anp นี่ก็จะเนื่องจากอาจจะรู้จักกันเยอะมีน้อยอะไรเงี้ยก็จะจริงจังกันมากก็จริงๆก็ตอนนั้นก็สนุกมากนะครับก็รับน้องก็มันเป็นไปตามยุคสมัยเนาะนะครับอย่างที่เรารู้กันตอนนั้นมันยังมีวากอยู่เนาะ รับน้อง Soc Anp ตอนนั้นคือเราก็มีระบบวากไม่ถึงกับเป็นโซตัสแบบเข้มข้นอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าก็มีรับน้องมีเข้าห้องเชียร์มีอะไรเนาะก็ผมคิดว่ารับน้องถ้ารุ่นพี่ทำดี รับน้องจะดีเนาะ คือไม่มีเลยความคิดของ Soc Anp ไม่เคยมีแบบคือพูดได้เลยว่าเราไม่มีคำว่าเผด็จการไม่มีอะไรไม่มีเราใช้มันแค่ใช้ว่าละคร
คือแบบสำหรับ 89 นี่คือ โอเค
มันเป็นละครโรงใหญ่ที่เราช่วยกันพล็อตกันขึ้นมาแล้วก็เพื่อที่จะ
อ๋อ
นำไปสู่เป้าหมายสุดท้ายคือทำให้น้องรู้จักกันทำให้อะไรอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เพราะว่ามันจะมี
โอเค
ไม่รู้ที่อื่นอาจจะมีแต่ว่าของ Soc Anp นี่ จะฮากันมากคือเขาเรียกว่าวันวักตลกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เรียกว่าวักตลกจน <laughs> สตาฟด้วยกันเองมันก็ขำอะไรอย่างเงี้ยคือน้องนี่แบบ
อ่า วันท้ายๆเลยนะอ่า
ขำไม่ได้ ที่เป็นธรรมเนียมเลยคือว่า ไอพี่วักอ่ะก็จะโดนรุ่นพี่
อ๋อ
ใส่
อ๋อ
แบบเล่นละครกันนะว่า
อ่าอ่าครับ
โดนอะไรเงี้ยแล้วก็ทำแล้วก็มีการเปิดโปงอ่ะ
เออ อืม
นี่คือที่ผมชอบมาก คือมัน ทำแล้วก็เปิดโปงว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่แน่นอนนะครับที่พูดไปอย่างนี้ไม่ได้ว่าเราบอกว่ามันก็มีจุดเสียใช่ไหมมันก็คือว่าเช่นวิธีการที่ใช้มันเช่น มาตะคอกมาอะไรกันมาบังคับให้อยู่ในห้องอะไรอย่างนี้มันก็เป็นการ
อืม อืม
ถ้าพูดแบบสมัยตอนนี้คือลดทอนสิทธิอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อืม
แต่ประเด็นคือมันพล็อตเพื่อให้
อืม อืม
สนิทสนมกันได้อย่างรวดเร็วได้อย่างอะไรอะไรเงี้ย
อืม อืม
การเข้าห้องวากเนี่ยนะ จริงๆแล้วตอนแรกไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรแล้วทำไปเพื่ออะไร แต่หลังจากที่ เสร็จการเข้าห้องวากแล้วเนี่ยถึงได้รู้ว่าพี่ๆเขาทำไปเพื่อที่จะสอนให้พวกเราทุกคนเนี่ย มีระเบียบ มีความอดทนมีความเคารพในรุ่นพี่แล้วสอนให้พวกเราทุกคนในรุ่นเนี่ยมีความสมัครสมานสามัคคีกัน มีความรักใคร่กลมเกลียว ทำอะไร เจอปัญหาอะไรก็จะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ในรุ่นของตัวเอง
ห้องเชียร์สมัยนั้นมันก็ยังมีวากอยู่
อ่าฮะ
มีทั้งมีคณะตัวแล้วก็มีของเมเจอร์
อืม
ก็จะมีเพลงเชียร์
เป็นสตาฟเชียร์เลยก่อน
เป็นสตาฟเชียร์
แสดงว่า
แต่เป็นเพลงที่บ่มีทำนองแต่ก็
เออ หาเรื่องเป็นเพลงหาเรื่อง <laughs> หาเรื่องวักน้อง
<laughs> เพลงหาเรื่อง สมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีนอกจากกิจกรรมแบบประจำปีที่มันหมุนเวียนไปเนาะมันก็จะมีกิจกรรมของคณะ ระหว่างเมเจอร์แต่สมัยนั้นก็จะมี Soc Anp จีอไทยศึกษา
อืม
เขาก็จะทำกิจกรรมกับ คณะตัวแล้วก็กิจกรรมของมหาลัยเองอ่ะ
อืม
ก็จะมีงานบ่อยนะรู้สึกจำได้ว่า ส่วนใหญ่แล้วตอนบ่ายเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีงานกิจกรรมนั่นนี่นู่นตามหน้าหอนั่นนี่มีประกวดมีรำวงผ่องอะไรอย่างผ่องเนี่ย
อืม อืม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 
ก็รู้สึกม่วน
ม่วน
แล้วก็ถ้าเป็นกิจกรรมระหว่างมหาลัยก็จะมีซูเปอร์ซ็อก
มันคือ
เป็นสานสัมพันธ์จะมีกิจกรรมวิชาการนำเสนอผลงานของป.ตรี
อ่าฮะ
จะมีแข่งกีฬาเนาะสานสัมพันธ์
อืม
กิจกรรมแบบแลกเปลี่ยนซึ่งก็ดีก็ทำให้ได้แบบเจอเพื่อนของมหาลัยอื่น ก็จะมีปีนึงที่เราเป็นเจ้าภาพ
ก็ อื
ก็ม่วนม่วนดี
ม่วน
ตอนนั้นก็จำได้ว่าสนุกสนุกเจ้าสนุกมากเพราะว่าตัวเองอะตึงเฮียนแล้วก็ทำกิจกรรมไปด้วยเนาะ
ครับ
จริงชอบอาจารย์ในภาคส่วนใหญ่ก็เกือบทั้งหมดเพราะว่า รู้สึกว่าเวลาอาจารย์ทุกคนสอนอะจะให้มุมมองที่ ดูเปิดโลกเปิดกว้างตอนนั้นตอนปี3ที่เป็นฝึกงานอะอันนี้รู้สึกจะไปตัง วิจัยปริมาณ
กับอาจารย์
อาจารย์ชัยวัฒน์
ชัยวัฒน์เนาะม่วนก่อน
ม่วนดีอาจารย์ชัยวัฒน์เป็นคนเป๊ะ แกแบบจะจำนักศึกษาได้หมดเลย
อ่าฮะ
ถ้าให้พูดถึงอาจารย์ที่ประทับใจตอนช่วงที่เรียน ขอพูดถึงอาจารย์ชัยวัฒน์ครับที่เรียนมาเนี่ยผ่าน Math 1 Math 2มาแบบก็ไม่ค่อยจะเกรดดีเท่าไหร่แล้วก็มา Stat 1จนมาถึง Stat 2เนี่ยก็ไม่ค่อยได้เข้าเรียนด้วยที่ทำกิจกรรมเยอะ ก็สอบมาก็ได้ F สอบลงใหม่ครั้งที่2ก็ F ก็อาศัย ขออาจารย์ชัยวัฒน์รุ่งเรืองศรีฮะ ช่วยติวแล้วก็ช่วยสอนในเรื่องของ stat นะครับ ซึ่งอาจารย์เองในช่วงนั้นอาจารย์แกจะ ทันสมัยมากมีคอมพิวเตอร์มี ทำวิจัยจะต้องใช้หลักสูตรของ stat เนี่ยเยอะ ก็ตลอดซัมเมอร์ก็เรียนวิชาเดียวลงตัวเดียวเลยนะครับแล้วทุกครั้งที่มีการบ้านผมก็มานั่งทำ ที่ห้องอาจารย์แล้วก็อาจารย์ก็จะสอนจะติวตอนสอบมาสุดท้ายแล้วเนี่ย ผมก็ทำได้ทุกข้อเลยนะครับจากที่อาจารย์ชัยวัฒน์เนี่ยช่วยติวให้และผลออกมาก็ผมก็ได้ A ซึ่งจาก F 2 ตัวมาเป็น A นี่ก็เป็นเรื่องที่ประทับใจแล้วก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ชัยวัฒน์มากนะครับ
เรื่องการเรียนนี่จำไม่ค่อยได้เพราะไม่ค่อยได้เรียน <laughs> หนักไปทางปาร์ตี้ แต่เรื่องอาจารย์ที่ประทับใจก็มีครับสมัยก่อนเป็นคนแบบ พออายุเริ่มสักปี 4อะไรเงี้ยปี 4ปี 5เรียนมาจบเริ่มมาอยากเรียนนะ ไม่อยากเรียนแบบมากๆแบบไม่ยอมไปสอบไปอย่างนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ ทุกคนเขาพยายามเข็นเนาะ แต่จริงๆก็มีอาจารย์ที่เข้าใจอยู่อย่างเงี้ยอาจารย์ ตอนนั้นถ้าปีเปอร์ต้องเรียนกับอาจารย์ไทพีศรีนิวัฒน์ อาจารย์ก็ สอบถามหลายครั้งแล้วอย่างเงี้ยว่าแบบ เราก็พูดตรงๆว่าเราไม่อยากเรียน เราก็เลยบอกว่าเราแบบ บอกครอบครัวแล้วแต่ครอบครัวไม่ยอม แกก็เลยบอกว่า ให้อาจารย์ไปคุยให้ไหม อย่างนี้เลยนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องประทับใจ
สิ่งที่ทำให้เราประทับใจในตัวอาจารย์อ่ะมันไม่ใช่อยู่ในห้องเรียนแต่มันกลับแบบเป็นข้างนอก ห้องเรียนซึ่งมีการที่ให้เราต้องออกไปทำวิจัยครับออก field เงี้ยครับมันเลยทำให้เราได้มีความสัมพันธ์กับอาจารย์ในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งอาจารย์ก็เหมือนเป็นนักวิจัยที่มีประสบการณ์มากกว่าที่ให้เราได้แบบสอบถามเขาได้ว่าอ๋ออาจารย์ครับแบบนี้มันเป็นยังไง พื้นที่แบบนี้มันคืออะไรตรงนี้มันคือที่ไหนเนี่ยครับมันเลยทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่เราสนิทสนมกับอาจารย์มากขึ้นเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราชอบ feel แบบนี้จังเราชอบแบบอารมณ์ที่ได้ออกไปทำวิจัยข้างนอกจังเลยอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็แตกต่างจากในห้องเรียน ครับ
จินเนี่ยเป็นประธานสโม ของคณะสังคมใช่ไหมครับ
ค่ะ
กิจกรรมที่เรา
ที่ทำมาเหรอ
ทำ ใช่ใช่
ก็จะมีเริ่มปีก็จะมี Pre-College ที่แบบว่าทำให้น้อง เหมือนแบบว่า มันก็เป็น feel รับน้องแหละแต่ว่ามันแบบเป็นในรูปแบบใหม่ที่แบบว่า
อือฮึ
เราอาจจะแบบไม่ได้มีการให้มันดูจริงจังอะเราจะเป็นการแบบว่าเล่น
อือฮึ
activity เป็นฐานไปเรื่อยๆเพื่อแบบว่าซึ่งฐานนั้นๆก็จะเป็นแบบ เราอะมองว่าเป็นประโยชน์ต่อน้องในด้าน soft skill ในการแบบเข้ามาใช้ชีวิตที่นี่รวมถึงแบบว่าแน่นอนว่ามันมีการแบบสานสัมพันธ์กับเพื่อนกับพี่อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
กิจกรรมต่อไป ไหว้ครู
ไหว้ครู
เออ
ซึ่งไหว้ครูเราจะแบบสมัยใหม่มากขึ้นก็จะมองเป็นในเรื่องของการแบบเชิญชวนอาจารย์มาแบบว่าเสวนาในหัวข้อนึงหัวข้อปีนี้ก็จะเป็นให้อาจารย์มาพูดถึงการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในมหาลัยรวมถึงแบบว่า
ครับ
แชร์ประสบการณ์อื่นๆที่แบบว่าดูจะเป็นประโยชน์กับเด็ก
อืม
ครับ
น้องๆนักศึกษาใหม่หรือรวมถึงนักศึกษาปัจจุบันด้วยอะไรเงี้ย
โอเค
อืม
ก็จะชวนแต่ละภาคมาคุยกัน
เราจะเก็บเอาไว้ตรงที่แบบว่าของขวัญแบบว่าให้แบบมารับขวัญน้องให้น้องขึ้นไปอะไรเงี้ยนอกจากนั้นเราก็จะแบบปล่อยจอยนั่งกินข้าวฟังดนตรี
อ๋อ
ปิดจบ
ใช่
รำวงด้วยความที่เราคีปความเป็นล้านนา
อ่าโอเคโอเคโอเค
ด้วย
เราก็จะแบบ เอาวัฒนธรรมตรงเนี้ยแบบเราก็มองว่า เออมันเป็นพิธีกรรมหนึ่งที่แบบว่ามีไว้ก็อุ่นใจ
กิจกรรมต่อไปเติมหนาวก็คือกิจกรรมล่าสุด
แล้วมีอะไรอีกไหมที่แบบเด่นๆทำอะไรอ่ะ
โอ้ขึ้นดอยพี่ลืมขึ้นดอยได้ไงเนี่ย
ขึ้นดอย
ไม่แต่ว่าคณะเราเปลี่ยนไปเยอะอยู่นะคือหนูก็ต้องไป
จริงๆของเรา
คุยกับส่วนกลางใช่ไหมเขาก็ยังอยากแบบคีปความเดิมๆไว้อะไรเงี้ยแต่ว่าหนูก็เข้าใจถึงส่วนนี้แต่ว่าหนูก็พยายาม
อืม อืมอืม อืม
ทำทุกอย่างให้มันเป็นความสมัครใจหมดเลย
อืม
ใช่
ขนาดแบบว่าตอนขึ้นโค้งหนูก็ถามน้องว่า วิ่งไหมตอนแรกคุยว่าจะไม่ให้วิ่งแบบให้เดินละกันกลัว
อืม อืม
อืมอืมอืม
น้องเจ็บอะไรเงี้ยแต่ว่าพอสุดท้ายก็ถามแล้วน้องก็แบบว่าวิ่งครั้งเดียวในชีวิตก็เลยแบบ
อืม
อืมอืม
อ่ะวิ่งก็วิ่งแล้วสุดท้ายหนูรู้สึกว่าพอ
อืม
เราเคารพซึ่งกันและกันใช่ไหมแล้วหนูก็รู้สึกว่าแบบ
อืม
มันไม่ใช่แค่แบบดูแลเรื่องสภาพร่างกายน้องแต่มันคือดูแลเรื่องสภาพจิตใจน้องด้วยให้น้องรู้สึกว่า
อืม
ไม่ถูกบังคับอะถูก
อืม
อืมอืม
รู้สึกแบบขึ้นอยากขึ้นเองอะไรเงี้ยมันก็ดีกว่านะหนูรู้สึกว่า
โอเค อืม
ผลลัพธ์มันก็ออกมาดี
โอเค
กว่า
เพราะบางคนมันไม่รู้จักวิชานี้อ่ะมาเรียนแต่ไม่รู้จักอ่ะไอ้ Soc Anp มันคืออะไร จนเดี๋ยวนี้คนก็ยังถามกันอยู่ Soc Anp มันคืออะไรเรียนไปมันยังไม่รู้ตอบไม่ได้นะไปถามอาจารย์อาจารย์ก็ตอบไม่ค่อยได้คือมันแยกไม่ออกแล้วก็ไม่รู้คืออะไรแต่วิชาของเรามันไม่ได้บอกว่าอาชีพเป็นอะไรมันจะบอกว่าเราจะให้เรียนรู้จักสังคม ในภาพรวมอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็ รู้จักคิดรู้จัก ทำความเข้าใจกับสังคมที่จริงแล้วเนี่ยมันสามารถไปเป็นอะไรก็ได้ที่ต้องใช้ความคิดใช่ไหม
ถ้ามองไปเลย Soc Anp สำหรับจินคือความหลากหลายความแตกต่าง โดยที่แบบว่ามันอยู่ร่วมกันได้โดยที่แบบว่าเราไม่ต้องเราสามารถคิดได้เต็มที่แบบ freely มากๆแล้วเราสามารถแบบว่าแสดงออกมาได้เต็มที่มากๆอะไรเงี้ยด้วยความที่เป็น Soc Anp ด้วยมั้งมันเลยแบบเข้าใจคนอื่นเข้าใจหลากหลายเข้าใจคนหลากหลายกลุ่มมากขึ้นโดยที่แบบเราอาจจะไม่ชอบก็ได้แต่เรารับฟังมากขึ้น
มันก็หลากหลายจริงๆคือแบบก็เรียนมาปี1ถึงปี3แล้วก็รู้สึกว่าเราแบบได้มองโลกในหลายมิติมองสังคมแบบ ในแง่หลากหลายมิติมากขึ้นมิติไหนที่เราไม่รู้เราก็ได้รู้หรือว่าแบบ เมื่อก่อนเราอาจจะแบบฟังไปแล้วแบบตัดสินไปเลยว่าเฮ้ยเหรอวะแบบนี้เหรอวะอะไรเงี้ยแต่พอแบบมาอยู่ปี3เรารู้สึกว่าเราจะไปตัดสินแบบว่า โยคิดผิดอะคืออย่างเงี้ยแบบไม่ได้อะแบบว่าจะ บางทีก็ รู้สึกว่าตัวเองก็ล้อซะแบบว่าเอ้ยเราสรุปอย่างนี้มันจริงไหมวะหรือว่าแบบเราจะต้องยังไงแต่ว่า ก็เหมือนโดนเรียกสติด้วยคำว่าแบบโลกนี้แม่งไม่มีขาวดำอะไรเงี้ยแบบมันเราไม่สามารถไปตัดสินว่าแบบ มันดีหรือมันชั่วแบบสุดโต่งได้อะไรเงี้ย
สำหรับสกายเหรอเหมือน เปิดมุมมองใหม่ๆแล้วกันก็รู้สึกว่า
มุมมองใหม่ๆ
ใช่เหมือนได้เห็นอีกแง่มุมหนึ่งของสังคมของคนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนไปทำความเข้าใจเขามากขึ้นอะไรเงี้ยเหมือนสกายโตมาในแบบว่าพวกเด็กที่แบบ อยู่ในกรอบอะไรเงี้ยค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยแล้วพอมาเจอเพื่อนอะรู้สึกว่า
อ๋อ โอ้โห
อ๋อ
ไม่มีใครอยู่ในกรอบ
หลากหลายมาก
ดีๆทั้งนั้น
ประหลาดอ่ะ
อ่า
คนแบบยูนิคมากๆในแบบของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งอะเรารู้สึกว่าเราเป็นตัวเองมากขึ้นมากๆเรารู้สึกว่าเราสบายใจที่แบบว่าจะแสดงออกกับเพื่อนได้เรารู้สึกว่าพออยู่กับเพื่อนอะเพื่อนแบบยอมรับในตัวเราได้นะแล้วเราก็แบบ
อืม อ๋อ
ยอมรับพยายามปรับตัวในของเพื่อนเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าจากเด็กที่แบบว่าต้องแบบตั้งใจเรียนเป็น
อ๋อ
introvert อะไรเงี้ยรู้สึกว่าพอได้เห็นอีกมิติหนึ่งก็คือแบบว่าเฮ้ยคือเราไม่จำเป็นต้องอยู่ในกรอบก็ได้เว้ยแต่ว่าเราก็สามารถประสบความสำเร็จในแบบของเราได้
ในมุมมองของผมอะ Soc Anp อะ มันค่อนข้างเป็นรูปธรรมเนาะโดยเฉพาะตัวที่เราเรียนมันก็เป็นตัวของเรื่องของทฤษฎีทางสังคมในตัวของความคิดความอ่านของคนอยู่แล้วซึ่งการจะบอกให้มันออกมาเป็นในเชิงรูปธรรมอะมันจะค่อนข้างยาก แต่ตัวผมเองอะผมรู้อยู่แล้วว่าการเรียน Soc Anp อะมันทำให้เรามีกระบวนการคิดที่ซับซ้อนมีกระบวนการคิดที่เป็นเหตุเป็นผล เวลาเราเจอเหตุการณ์หรือเราเจอเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเราเนี่ยมันทำให้เราใช้กระบวนการคิดตรงนั้นน่ะเอา มาช่วยในการวิเคราะห์ การตีความหรือการเข้าใจปัญหาแต่ละปัญหาที่เราเจอในชีวิตเนี่ยได้ดีขึ้น ซึ่งผมมองว่าตรงนี้มันมีประโยชน์มากสำหรับยุคสมัยนี้ที่เราจะมองปัญหามันเป็นแบบภาพรวมเนี่ยเรารู้สึกว่าเราแบบสามารถแยกปัญหาออกแบบ เป็นองค์ประกอบต่างๆ แล้วเราเข้าใจมันได้ดีขึ้นครับใช้ชีวิตได้ดีขึ้นแล้วเราก็ส่งต่อให้คนอื่นได้ด้วยว่าการมองปัญหาแบบนักสังคมวิทยามันสามารถเข้าใจปัญหาได้ดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยครับในมุมมองปัญหาที่มันซับซ้อน ครับในสังคม
อยากจะขอให้ทุกคนก็คล้ายๆกับพยายามซึมซับเอาความรู้เหล่านี้แล้วก็ เสริมเพิ่มเติมด้วยการอ่านเพิ่มแล้วก็เรียนรู้จากกันให้มากขึ้นเนี่ยก็อาจจะทำให้สาขาวิชาของเราซึ่งเดี๋ยวนี้ยังมีรายการออกมาเลยว่าสังคมวิทยาคืออะไร ยังถามกันอยู่เลย ต่อไปก็จะได้ไม่ต้องมานั่งถามกันแล้วว่าสังคมวิทยาคืออะไรก็คือไอ้นี่มันคือชีวิตนะการเข้าใจชีวิตที่สามารถจะประมวลขึ้นมาเป็นแนวคิดนะครับแล้วก็เอาไปปรับใช้กับการดำรงชีวิตที่มันมีคุณภาพที่อาจจะ คล้ายๆกับว่านำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่เราอยากจะเห็น นะสังคมที่เปิดกว้างขึ้นแล้วก็มีคนที่มีคุณภาพมากขึ้นนะครับมันเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างประชากรที่มีคุณภาพพลเมืองที่มีคุณภาพเพราะถ้าเบื่อเมื่อไหร่พลเมืองมีคุณภาพนี่มันไม่ต้องการ อะไรมากแล้ว เพราะว่าพลเมืองมีคุณภาพมันก็จะไปกระทบมันจะไปผลักดันไปกดดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะการเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้มาจากอยู่ดีมีคนมาหยิบยื่นให้มันต้องมาจากการที่พลเมืองเรามีคุณภาพ แล้วก็อันหนึ่งเนี่ยที่สำคัญอันเนี้ย มันมาจาก concept หลายอย่างที่มาจากสาขาของเราเลย พูดได้เลยอันนี้เพราะสาขาอื่นเขาไม่พูดกัน
ศิษย์เก่านะศิษย์เก่านะน้องเนาะน้องจำลุงอึ้งได้ก่อนนี่เนี่ย เดี๋ยว60 ปีนะโอ้ยตอนนี้ลุงอึ้งก็60ตั้งแต่62นะเป็นที่ประทับใจเนาะนะน้องๆเนาะเนี่ย น้องๆมาเฮียน Soc Anp นะจวนปี้จวนญาติจวนอย่างมาเฮียน Soc Anp นะโอ้จบไปปุ๊บนะ อีเนาะ
ก็ต้องหาเจ้าหมู่ก็เจอใครปะหน้ากันนี่เลย ไปกินเหล้ากันปะ
โอเคใช่